สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 13 นะครับที่มีการลดราคาล่าสุด แล้วก็เป็นโปรใหม่สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูราคาของ iPhone รุ่นนี้นะครับว่าน่าสนใจไหมซึ่งเหมือนเดิมนะครับก็จะมีทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ได้ดูกันท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะซื้อเป็นแบบไหนไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2023 เริ่มดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับนี่เลยนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันขายโดยทางร้าน iStudio นะครับถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างด้วยนะครับแล้วอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจก็คือเราสามารถมาสั่งผ่านทาง Lazada ได้นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับโปร Payday นะครับถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วยจากราคาปกติ 29,900 นะครับลดราคาล่าสุดสำหรับเดือนนี้เหลือ 24,500 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุก็มี 3 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Banana IT นะครับซึ่งร้านนี้ก็มีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเช่นเดียวกันจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 24,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สีดำ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงินนะครับความจุมี 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Studio 7 ร้านนี้ก็มีหน้าร้านเช่นเดียวกันนะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 24,900 บาทซึ่งเราก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปรับส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับความจุมี 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 ล่าสุดจากทางด้านแอป Lazada สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้หรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไร ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยสำหรับ iPhone 13 ล็อตผลิตใหม่ด้วยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 24,900 แต่พิเศษวันนี้มีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยนะครับในส่วนของการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับสำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 4 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับ iPhone 13 จากร้านนี้นะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เพราะว่าราคาพิเศษจริงๆมีส่วนลดเพิ่มเติมให้สูงสุดถึง 3,000 บาทแล้วก็รับ coin คืนถึง 4,000 coin นะครับอีกร้านหนึ่งก็ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 24,900 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee เริ่มต้นประมาณ 23,000 บาทนะครับท่านชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ได้เลยนะครับส่วนราคาจาก Banana IT โดยตรงนะครับซึ่ง Banana เขามีหน้าร้านอยู่ตามห้างนะครับเราสามารถไปซื้อที่ร้านก็ได้หรือว่าจะสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้เช่นเดียวกัน iPhone 13 ราคาล่าสุดนะครับสำหรับความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 24,900 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจาก Banana โดยตรงก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Banana นะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดเป็นราคาใหม่สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับ iPhone 13 จากทั้ง Lazada Shopee Banana IT นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 13 ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 13 โปรใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบอยากจะผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน iPhone 13 ได้เพียงแค่เดือนละ 820 บาทเท่านั้นมาดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับใช้งานมา 90 วันขึ้นไปซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 15,500 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับก็ 25,900 ก็ยังแพงกว่าทางด้าน Lazada อยู่พอสมควรนะครับส่วนคนที่เป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับใช้งานมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไปแล้วมีสถานะเป็น Platinum Blue Member นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 14,000 บาทส่วนลูกค้า Gold Member ซื้อได้ที่ราคา 14,500 ลูกค้าที่ไม่ได้มีสถานะนะครับซื้อได้ที่ราคา 15,500 บาทรายละเอียดของแพ็กเกจนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 14,000 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดให้อีก 1,500 จะเหลือประมาณ 12,500 บาทเท่านั้น โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 15,600 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 18,100 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกันทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้นะครับส่วนถ้าเป็นความจุ 256 GB iPhone 13 นะครับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,400 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 120 บาทเท่านั้น ส่วนคนที่เปิดเบอร์ใหม่ลูกค้า dtac รายเดือนนะครับที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปรวมไปถึงเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 29,000 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 21,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 23,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 360 บาทเท่านั้น ทุกโปรสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนเหมือนกันนะครับอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ไปทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดให้อีก 1,500 บาท นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย dtac นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 12,500 ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้เลยที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย truemove H นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 17,100 นะครับสำหรับสีตอนนี้มีเหลือเป็นสีดำแล้วก็สีชมพูสำหรับความจุ 128 GB ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เราเลือกหลายแบบนะครับเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 18,100 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 นะครับโดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 18,400 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 27,000 บาท ทุกโปรสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับลูกค้าใหม่ก็ซื้อได้ที่ราคา 18,100 เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 27,000 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 21,000 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคาเท่ากันนะครับ 18,100 แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 17,100 บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับเราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 2,140 ถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 19,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปร ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,200 นะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 ในเดือนพฤศจิกายนนะครับจากทางด้านค่าย truemove H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 ราคาล่าสุดนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 17,100 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ แต่ว่าบางแพ็กเกจก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หรือถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเขาก็มีโค้ดส่วนลดมาให้นะครับลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาทสำหรับความจุมี 2 ความจุนะครับ128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 13 นะครับซึ่งก็จะเป็นราคาใหม่สำหรับเดือนพฤศจิกายน ท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 นะครับท่านสามารถนำราคาไปเปรียบเทียบได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับท่านสามารถกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป หรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดดูราคาก่อนซื้อก่อนก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไร ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับชอบราคาชอบโปรโมชั่นของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ